แม้ว่านี่จะดูเหมือนหมู่บ้านธรรมดา แต่ที่นี่ปล่อยเช่าได้ยิว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปไหนครับ พวกนายอาจจะยังไม่รู้ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเยอะขนาดไหน แต่ถ้าถามนักลงทุนแล้วก็
เยอะมากครับ
คือต้องบอกว่าคอนโดทั่วไปเนี่ยเขาปล่อยเช่ากันได้ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเช่าก็อาจจะสูงกว่านั้นนิดหน่อย แต่ที่นี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอาเลขที่ชัดกว่านี้ก็คือบ้าน type เนี่ยเขาปล่อยเช่ากันที่ สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นสี่พัน บาท ส่วนตัวบ้านเปล่าราคา สามจุดหนึ่งเก้า ล้าน แต่ถ้าเราตกแต่ง ทำไมห้องมันกลับด้านวะ และรวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยยิวจริงก็อาจจะลดลงมาเหลือ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะ เหตุผลที่ปล่อยเช่าได้แพงเนี่ยเพราะว่าลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มครูโรงเรียนนานาชาติและพนักงานที่ทำงานแถวนี้นะแล้วถามว่าผมซื้อไหมอะเหรอผมซื้อไปแล้วสองหลังแถมยังชวนฝูงมาซื้ออีกตั้งสองหลังซึ่งเหตุผลที่เลือกที่เนี่ยก็เพราะว่าทำเลอะมันดีมากอยู่ใกล้เมกะห่างไปแค่หกนาทีใกล้โรงเรียนนานาชาติดีเพรฟกับคอนคอร์เดียนแล้วก็อีกหลายโรงเรียนเลยแถมขึ้นทางด่วนโคตรไวทั้งเส้นบางนาตราดและกาญจนาภิเษกแถมหมู่บ้านนี้ออกซอยไวกว่าชาวบ้านด้วยครับผมเท่าที่ผมไป research ทำเลของหมู่บ้านโซนนี้หมู่บ้านเนี้ยชนะทำเลอื่นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดใครจะมาซื้อโครงการนี้ปล่อยเช่าแบบผมอย่าลืมแจ้งชื่อผู้แนะนำ แต่อยากกระซิบให้ฟังว่า